ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก นะครับแต่จะบอกว่าเฮ้ยการที่วันนี้ไปชวนคนไปชวนต่อๆกันมันคือแชร์ลูกโซ่แล้วจะบอกว่าเฮ้ยเห็นป่ะไอ้ธุรกิจพวกเนี้ยนะครับคนบนบนรวยนะครับจะมีรวยอยู่เพียงไม่กี่คน ที่ประสบความสำเร็จแล้วผมอยากจะถามหน่อยครับ มีบริษัทไหนครับในโลกใบนี้สำเร็จกันหมดทุกคนเลย มีไหม มีธุรกิจไหนที่ทุกคนสำเร็จกันหมดทุกคนเลยมีไหม ไม่มี ทุกธุรกิจ มันจะมีคนส่วนน้อยที่ประสบความสำเร็จแต่ส่วนใหญ่ที่ไม่ประสบความสำเร็จ มันคือเรื่องปกติของธุรกิจ ใช่หรือเปล่า ฟาร์มรู้เลยอยากเอาหลักง่ายๆคิดหลักง่ายๆทนายความเหมือนกัน ทำไมค่าว่าความไม่เหมือนกัน ถามหน่อยครับเพราะฝีมือไม่เท่ากัน ถูกต้องไหม มันจะได้เท่ากันได้ยังไงอาชีพเดียวกันแท้ๆเลยว่าแล้วทนายมาเชิญทนายก่อนเลย นะ เชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย ทนายมาต้องรีบเชิญเลยใช่ใช่ใช่ค่ะพูดถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าไม่มีธุรกิจไหนที่คนจะประสบความสำเร็จและทุกธุรกิจนะครับและทุกธุรกิจมันมีคนที่ล้มเหลวกับคนที่ประสบความสำเร็จเสมอ เราไปถามคนที่ทำธุรกิจแล้วล้มเหลวก็จะบอกว่าธุรกิจนี้ไม่ดี ธุรกิจนี้ทำไม่ดีอย่างงู้นงี้แต่เราไปถามคนสำเร็จเขาก็จะบอกว่าธุรกิจนี้ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ดี วันนี้ธุรกิจจะดีไม่ดี มันไม่ได้อยู่ที่ธุรกิจแต่มันอยู่ที่ว่าเราถามใคร เราไปถามใคร ถูกต้องไหมเราถามคนคนไม่สำเร็จคนล้มเหลวมันก็บอกว่าธุรกิจนี้ไม่ดี เราไปถามคนสำเร็จเขาก็บอกธุรกิจนี้ดีธุรกิจนี้สุดยอดธุรกิจนี้ทำแล้วรวยเห็นปะ ทำได้ทุกคนรวยหมดทั้งประเทศถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ธุรกิจจะดีหรือไม่ดี มันอยู่ที่เราถามใคร มันอยู่ที่เราจะถามใคร รายการดังไม่อยากเอาคนที่ขายได้ไปออก ก็จุดประสงค์เขาอะ เขาต้องการคือเขาตั้งเป้ามาแล้วว่าบริษัทดิไอคอนต้องผิดบริษัทดิไอคอนคือธุรกิจที่ผิดกฎหมายอ่าบอสทั้งหมดคือคนที่ผิดกฎหมายทำธุรกิจที่ไม่ถูกกฎหมายสิ่งที่เขาต้องการต้องการคืออย่างนั้น เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่ไปเป็นประโยชน์ กับบริษัทเหล่านี้ไม่ด่าบริษัทไม่ว่าบริษัทไม่โจมตีบริษัทเขาไม่เอาไปออก เพราะธงของเขาคือ บริษัทต้องผิด บอสทุกคนต้องผิดต้องชั่วต้องเลว นี่คือธงของเขา แล้วเห็นเปล่าคนที่ไปออกทุกคน คือเกลียดดิไอคอนเกลียดบอสทั้งนั้น เพราะอะไรครับหมั่นไส้ หมั่นไส้อะไรครับ มึงรวยฟะกูมึงโชโยฟะกูมึงไอ้นี่ฟะกูสำเร็จฟะกูกูเลยหมั่นไส้ ต้องการทำลายเป็นสารเตี้ย นั่นเชีย ใช่ไหม ไปอิจฉาเขาหรือเปล่า ตัวเองไม่มีปัญญาทำหรือเปล่า นะ บางคนก็ไปขายโฆษณาให้เขาไปขอสนับสนุน แล้วเขาไม่ซื้อหรือเปล่าเขาไม่สนับสนุนหรือเปล่าเขาไม่เอาด้วยหรือเปล่า นะครับ แล้ววันนี้คือ มีการออกมานะครับออกมาโจมตีใครครับอันนี้ผมผมพูดได้เลยนะครับรู้สึกเป็นรายการคุณต่อยไตรภพ นะครับที่มีบอสต่างๆนะครับ ไปซื้อซื้อเวลาเพื่อออกรายการ จะไปเอาผิดคุณต่อยไตรภพอะ ว่าปล่อยให้เขาไปออกรายการเฮ้ย เขาไปซื้อเวลา เขาไปซื้อเวลามันเกี่ยวอะไรด้วย มีนะครับเขาไปซื้อเวลาเฮ้ยมึงห้ามพูดนะอันนี้ มึงพูดแต่แค่นี้แค่นี้กัน อะต่อยยังโดนผมบอกเลยอันนั้นไม่เกี่ยว เขาเป็นรายการนะครับที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <coughs> ใครจะไปออกเป็นรายการแนะนำเป็นรายการที่ใครจะไปออกคุณต้องไปเสียค่าออก ถูกต้องไหมก็เหมือนกับรายการหลายๆรายการคุณต้องเสียค่าโฆษณาคุณจะเอาสินค้าไปออกรายการคุณก็ต้องเสียค่าโฆษณา ใช่หรือเปล่า คำถามคือเขาเอาสินค้ามาโฆษณา แล้วสักวันหนึ่งเขาเกิดทำไปครับแล้วเขาทำธุรกิจผิดกฎหมายไปเกี่ยวอะไรกับที่เขาเอาสินค้ามาโฆษณา แต่ถ้าคุณโฆษณาสิ่งที่คุณต้องเช็คคืออะไรครับหนึ่ง คุณต้องเช็คหนึ่งคืออะไรสินค้ามีอย.ไหมครบถ้วนไหมได้มาตรฐานไหมอะไรไหมอันนี้คุณต้องเช็คเบื้องต้นอ่ะถูกแล้วถูกต้องไหมแต่หลังจากนั้นที่เขาไปทำธุรกิจอะไรพวกนี้มันก็ไม่เกี่ยวแล้ว นะครับ แล้วก็ถามว่าวันนี้สิ่งที่ไปออกรายการไตอ่าไตรภพเนี่ยเขาก็ไปเล่าวิธีการทำงานของเขาวิธีการไอ้นี่ของเขาเขาทำสำเร็จยังไงเขาทำอะไรสำเร็จยังไง คำถามคือ ให้คนล้มเหลว ไปเสียเงินออกรายการเหรอครับ ถามหน่อยครับ คุณไม่ให้คนสำเร็จที่เขาอยากจะ present ตัวเองไปออกรายการ คุณจะให้คนล้มเหลว ไปออกรายการเหรอครับ ถามหน่อยเถอะครับ วันนี้สมมติคุณมีรายการหนึ่งระหว่างคนล้มเหลวกับคนประสบความสำเร็จ คุณอยากเชิญใครไป คุณอยากเชิญใครไปออกรายการ ระหว่างคนล้มเหลวกับคนสำเร็จจะเชิญใคร เชิญคนล้มเหลวไปออกรายการเหรอครับ ไม่มีหรอกครับ เขาก็เชิญคนสำเร็จไปออกรายการทั้งนั้น แล้วเวลาการ motivate บนเวที มีใครไหมนะครับ ผมทำธุรกิจมานะครับตลอดระยะเวลาที่ผมทำมาโคตรล้มเหลวเลยผมทำธุรกิจมาผมไม่ได้ประสบความสำเร็จเลยเนื่องจากว่าพอผมเข้ามาในธุรกิจ เขาให้ผมเรียนรู้อะไรผมก็ไม่เรียนรู้ เขาให้ผมทำอะไรผมก็ไม่ทำ ผมนั่งจินตนาการและฝันอย่างเดียวว่าผมต้องรวยผมต้องรวยผมก็ต้องรวย ทุกวันนี้นะครับผมมี นะครับ อ่าผมมีหมาหนึ่งตัว อ่านะมีแมวอีกหนึ่งตัวอย่างนั้นเหรอครับ เขาก็ต้องเอาคนสำเร็จไปพูดเพื่อให้คนที่อยู่ข้างล่างมีกำลังใจว่าคุณสามารถทำได้ มันก็คือเรื่องปกติ ของการอยู่บนเวที ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกอะไรเลย ใน TikTok คือใน TikTok ตอนนี้นะครับปัญหาเขาคืออะไรครับของจะหมดแล้วครับไม่มีขายกันนะครับตอนนี้เขาไม่รู้จะไปเอาของที่ไหนครับ หกแสนสามต่อเทปวิดีโอกำไรคอร์สละสิบล้าน พูดดีค่ะคือผมต้องบอกก่อนว่าไปออกตามรายการต่างๆนะครับ นะครับอันนี้ถูก คุณลองไปหาข้อมูลนะครับ ค่าโฆษณา อันนั้นเทปมาเท่าไหร่ครับหกแสนสามถูกต้องไหมคุณบอกว่าแพง คุณรู้เปล่าว่าค่าโฆษณาตามช่องทีวีตอนนี้ยังถูกนะเพราะมันมีช่องอื่นคุณรู้เปล่าว่าโฆษณาตามช่องทีวีอ่ะเขาคิดเป็นวินาทีนะครับ